สวัสดีครับ วันนี้ Big Media เก้านะครับ เราพาเพื่อนๆมาอีก หนึ่งในแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตากนั้นก็คือ เขื่อนภูมิพลครับ เขื่อนภูมิพลการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราก็จะ เข้าไปสู่นี่เลยนะครับเข้าไปแล้วนะครับ เขื่อนภูมิพล
การไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
เอิญ เดี๋ยวเดี๋ยวส่องนี้ด้วย
เดี๋ยวขึ้นไปประมาณหกกิโลนะครับไม่ต้องแลกนะครับ
ครับผม
รับบัตรนี้ไปจะทำบัตรหายนะครับพี่
สวัสดีครับพี่
ครับ
ทางประตูทางเข้าก็จะมีบัตรให้นะครับ นี่คือบัตรครับ
พูดดังๆ
เห็นไหมมันไม่โฟกัสอ่ะ
และนี่ก็คือบัตรนะครับบัตรอนุญาต ให้เข้าไปเที่ยว ใน บริเวณเขื่อนภูมิพลครับ
เดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นกันครับ
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน เดี๋ยว ถ่าย นี่ก็คือบริเวณภายในเขื่อนภูมิสันขาวครับก็จะเป็นสันเขื่อน ภูมิพล
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับบนภูเขา นู่นนะครับ
พอแล้ว ครับนี่ก็คือศาลเจ้าแม่ผารูนะครับบีบแตร เพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นการแสดงความเคารพ นะครับ นี่ก็คือเส้นทาง เข้าไปสู่ข้างบน เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แล้วแล้วก็ครับผมแล้วก็เพื่อนๆที่มานะครับ
ช่วงนี้นะ
ทางขึ้น เส้นทางขึ้นเขื่อนภูมิพลครับเป็นเส้นทางแคบๆนะครับรถ สวน ไปมากันได้นะครับเป็นทางสองเลนนะครับ
แต่ต้องใช้ความระมัดระวัง
ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะนะครับ เอ่อก็จะมีทางโค้ง ทางขึ้นเขาเนินเขาครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับขี่ช้าๆครับ
เรากำลังจะขึ้น
เออ
เราจะกำลังจะขึ้นไปเขื่อนครับ ดูทางสองข้างทางจะมีแต่ป่า มีแต่ต้นไม้ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนจะร่มรื่นมากนะต้นไม้จะเขียว แต่นี่มันฤดูหนาวจะเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วต้นไม้จะเปลี่ยนสี เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ทางจะขึ้นเขาคดเคี้ยวนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวัง สองข้างทางส่วนมากจะเป็นป่าลวก หนอลวกนะ ใช่ไหม
ก็จะเป็นป่าผสมนะครับ แล้วก็ย้ำ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวชมเขื่อนภูมิพลนะครับ การขับขี่ต้องย้ำต้องระมัดระวังนะครับ ขับขี่ช้าๆ ไปถึงที่ได้ปลอดภัยแล้วก็ภายในบริเวณเขื่อนภูมิพลนะครับ ก็จะมีศาลเจ้าพ่อเขาแก้ว แล้วก็ศาลเจ้าแม่ผารูเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องประชาชนในเขื่อน แล้วก็ในบริเวณใกล้เคียง แล้วก็ที่เข้ามาเที่ยวเขื่อนด้วยนะครับ มาดูบริเวณก่อนที่จะขึ้นสันเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากกันครับ ในบริเวณนี้เลยนะครับครับ ด้านโน้นเห็นไหมครับ มืดเลยฮะสันเขื่อนอยู่ทางโน้นครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นสันเขื่อนกันนะครับ ไปตามผมมาครับ
เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ ดูเส้นทางครับ โคตรเคี้ยวเลี้ยวรถมากนะครับ ใครที่ใช้เส้นทางนี้จะมาเที่ยวที่นี่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าถนนค่อนข้างจะแคบด้วยครับ แล้วก็ขึ้นเขาด้วยครับ ดูครับเส้นทางนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่เขื่อนเลยแล้วกันนะครับ
เขื่อนภูมิพลนะครับ ในบริเวณเขื่อนภูมิพลนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในสันเขื่อนครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมายเลยครับ นักท่องเที่ยวส่วนตรงนี้ก็เป็นสถานที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาชมเขื่อนภูมิพลครับ คนเยอะมากครับ ย้อนแสง มีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะไปลงแพลงเรือไปชม สอง ฟากฝั่ง เขื่อนภูมิพลนะครับ ในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวเยอะมากครับ นี่คือบริเวณภายใน เขื่อนภูมิพลครับ ไปลอง ไปดูที่ สันเขื่อนนะครับ และนี่ก็คือ นี่ก็คือสันเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากครับ แล้วก็บริเวณปากทางสันเขื่อนนะครับ ก็จะมีการ สวนหย่อมประดับประดา นี่ครับ ประดับประดา พวกต้นไม้ ดอกไม้ ครับ และนี่ก็คือนะครับบริเวณ สันเขื่อนข้างล่างครับ บริเวณด้านล่าง ครับ บริเวณสันเขื่อน แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันครับ ในบริเวณสันเขื่อนนะครับก็ ก็จะมีจุดชมวิวจุดที่ ให้นักท่องเที่ยว เข้ามา ชมบริเวณ กึ่งกลางสันเขื่อนได้ครับ แล้วก็มีป้ายบอกนะครับบอกว่าห้ามนั่งบนขอบสันเขื่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เขตห่วงห้ามห้ามเข้านี่ก็คือ บริเวณ ที่ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะขึ้นมาชมและมาถ่ายรูปมาถ่ายวิวได้คือบริเวณตรงจุดนี้ครับ มีจุดให้อาหารปลาด้วยนะครับ มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเยอะมาก นี่ก็คือสันเขื่อนภูมิพลครับ มาดูท้ายเขื่อนบ้างแล้วครับอ่ะ ลองดูสิครับผม จะเห็นคนตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างครับนี่ฮะ สังเกตไหมครับ นี่ครับ จุดที่กำลังเดินนะครับ ลึกมาก สูงมากครับสันเขื่อนเนี่ย ดูสันเขื่อนสิครับ เขื่อนภูมิพล จังหวัดตากครับ แล้วแนว <laughs> แล้วในบริเวณเหนือเขื่อนนะครับ ก็จะมีเรือ มีแพ นักท่องเที่ยวหรือว่า เอฟ ซี สามารถที่จะติดต่อเจ้าของแพเจ้าของเรือเพื่อไป ชมไปพักผ่อนในแพ ในแพได้นะครับ นี่ก็สันเขื่อนครับ สันเขื่อน หน้าเขื่อนบริเวณหน้าเขื่อนครับ อ๋อด้านล่างมีปลาครับ ด้านล่างมีปลา บริเวณหน้าเขื่อนครับ ตรงจุดนั้นนะครับก็จะมีแพลากจูงก็ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ที่สนใจที่จะพาครอบครัวมาท่องเที่ยวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็มาสอบถามแพโดยตรงเลยนะครับ มีห้องพัก มีอาหารคาราโอเกะให้ร้องด้วยนะครับ ครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมบริเวณเขื่อนภูมิพลขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ครับ อ่าวันนี้ Big Media เก้านะครับ ต้องขอลาเพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ